สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่องนครสไตล์เล็ก Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม LG นะครับ ตัวนี้ สี่สิบสาม นิ้วนะครับ แอล เอฟ ห้าหนึ่งศูนย์ ที นะครับ อาการก็คือไม่มีภาพนะครับ แต่หลอด backlight ติดนะครับ แต่หลอด backlight ที่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็คือหลอดเสื่อมนะครับ แต่ตอนนี้เน้นอาการไม่มีภาพครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ เครื่องมาแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกิดจากอะไร มาแบบนี้คือไม่มีฝาหลังมานะครับ เดี๋ยวใช้อะแดปเตอร์โซนี่นะครับ สิบเก้าจุดห้า เสียบครับ หลอดติดนะ สีน้ำเงินนะ หลอดเสื่อมนะครับ ไม่ต้องตกใจ เวลาซ่อมแล้วทำไมว่าภาพมันออกน้ำเงินออกฟ้าฟ้า นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ ก็งานบางอย่างครับ ลูกค้าที่ส่งมา ผมทำช้าครับ เพราะว่า เอ่อ ทำคนเดียวนะครับ ไม่มีลูกน้องนะครับ คือถ้ามีลูกน้องก็คือ ฝึกงานมีครับ มี มี มีแล้วก็ไป แต่ว่าไม่ได้เน้นให้รายละเอียดมาก เพราะว่าบางครั้งฝึกงานก็คือการรื้อ รื้อแล้วก็วางกองให้ผมทำต่อ <laughs> ผมก็เลย ไม่อยากจะมีลูกน้องครับ เดี๋ยวมาดูครับ ช้าที่พูดเนี่ยก็คือว่าถ้าช้ามาก งานช้างานติดขัดก็อย่าว่ากันแล้วกันครับ เพราะว่ามันต้องทำเอางานที่ง่ายก่อนเพื่อใช้จ่ายเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายในครอบครัวแล้วก็ในร้านครับ บางอย่างก็ช้า ลูกค้าบางท่านก็โทร โทรตามแบบทุกวันนะครับ ผมก็เข้าใจความรู้สึกว่าอยากได้ใช้ แต่ว่า ผมก็ทำคนเดียวนะครับ เอาง่ายๆ เอ๊ะ ไฟกระพริบแล้วครับ มีเสียงแป๊บๆด้วย เหมือนอะไรช็อต อ่า เดี๋ยวลองดูใหม่ครับ ผมไม่รู้ว่าน้ำเข้าหรืออะไรหรือเปล่านะ ตอนนี้วัดไฟกันครับ มาครับ สิบสอง วี ดี ดี วี ดี ดี วี ดี ดี วี จี เอช วี จี แอล โอ้ ไม่ออกนะครับ ไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชครับ นะครับ ไม่ออก ที่จริงเครื่องรุ่นนี้ผมว่าผมน่าจะเคยลงคลิปนะนี่ไม่ออกนะครับ โอเคเดี๋ยวมาถอดสายแพรแล้วถอดปลั๊กก่อนครับ น่าจะมีช็อตแล้วครับเพราะว่าเมื่อกี้กระพริบ นี่รอยทำมาก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเสียบ ปลั๊กต่อครับ แล้ววัดไฟถ้ามีก็ตัวนี้ผ่านครับ มีนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดโวลต์ วี จี แอล ไฟลบ ก็น่าจะประมาณห้า หก เจ็ด แปดประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสลับขั้วให้ดูเลยครับ ห้าโวลต์วะ สี่ห้าโวลต์ครับ เสียงอากครับหลอดกระพริบ ก็ไม่แน่หลอดอาจจะขาดหรือช็อตติดติดขาดมาเลยอาร์คครับแต่ว่า ตอนนี้เรารู้แหละว่า จอมีปัญหา หลอดก็มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่สายแพข้างหนึ่งก่อนเพื่อจะไล่เช็คว่าข้างไหนมีปัญหานะครับแต่เรื่องหลอดที่ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับ ตอนนี้ก็ใส่สายแพข้างนี้ดูนะครับ หลอดวัดไฟนะครับ ไม่ออกนะครับไม่ออกก็คือ ข้างนี้ใช้ไม่ได้ครับ ผมเลยถอดข้างนี้ออกครับ แล้วใส่ข้างนี้เข้าไปครับ เพื่อจะแยกแยะว่าข้างไหนเสียนะครับ วัดไฟต่อครับ เนี่ยข้างนี้ใช้ได้นะครับข้างนี้ดีนะครับข้างนี้เสีย เพราะว่าไฟมันจ่ายดูครับดูที่มิเตอร์ด้วยนี่ วี จี เอช เห็นไหมออก เห็นไหมครับ ขึ้นนะครับข้างนี้เสียเสียหนึ่งก็คือน่าจะเป็น C ช็อตเหมือนกันนะครับเดี๋ยวโอเคลองถอดไล่ดูครับ หยุดคลิปนะครับตอนนี้ผมก็ถอดนี่ออกครับถอดยากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเงี่ยงล็อกแต่ละจุดแต่ละจุดแบบนี้ครับ แต่ว่ามันจะมีเทปดำแปะแล้วก็ อะไรที่แปะกับขอบนี้ไว้ ฉีกออกให้หมดนะครับ ก็ระวังเรื่องจออย่างเดียวครับจอแตกจอร้าวเนี่ยครับสำคัญสุด โอเค เดี๋ยวมาดูครับ นี่นะครับถ้า ถ้าหงายจอขึ้นมาฝั่งที่ผมถอดสายแพร ก็คือฝั่งนี้นะครับ หงายจอนะครับขึ้นมา เดี๋ยวจะมาไล่วัดดูครับว่ามีตัวไหนช็อต แล้วก็อาจ จะต้องเปลี่ยนหลอดนะครับ เรื่องเปลี่ยนหลอดก็คุยอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า หลอดก็อีกราคาหนึ่งแต่ว่า ตัวนี้เรามาดูจุดนี้ก่อนครับ คือยังไงก็ต้องให้มันมีภาพก่อนนะครับ เส้นนี้คือที่ผมลอยนะครับ มันอยู่ด้านล่างนี้ครับ ซึ่งไม่ได้ถอดตรงนี้ครับ เพราะว่าต้องรื้อกรอบออกนะครับ ก็จุดหลักๆนะครับ มองเท่าที่สังเกตนะครับ นี่ครับ สีครับพยายามเป็นมิเตอร์ด้วยครับ ซื้อมิเตอร์เดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงครับร้อยกว่าบาท วัดให้ถูก อาร์ คูณหนึ่ง อ่านศึกษาข้อมูลดูครับ ทุกอย่างที่ผมบอกไปนี่คือความประหยัด save ของท่านผู้ชมเองนะครับ บาง ท่านทักมาถามผม ผมไม่ค่อยมีเวลาตอบครับ เพราะ งานแต่ละอย่างของผมก็วุ่นวายอยู่แล้วพูดง่ายๆนะครับ ก็พยายามเข้าก็พยายามไล่ตอบนะครับ แต่บางท่านก็ เขาเรียกว่าอะไร คือกว่าจะได้คำตอบก็นานนะครับ ก็ ผมไม่มีเวลาจริงๆครับ แค่ตัวคนเดียวนี่ผมก็วุ่นนะครับ เกี่ยวกับการซ่อมนะครับ ซ่อมถูกซ่อมประหยัด แล้วทุกอย่างที่ลงไปก็เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ประหยัดด้วยครับ ก็คือทำได้ก็ทำเลยครับ ไม่ต้องเข้าร้านไม่ต้องเสียตังค์ เป็นการประหยัดไปในตัวแต่ว่าบางท่านก็ศึกษาความรู้เกี่ยวกับอิเล็กใหม่ๆ ก็มีความรู้ด้านนี้ เวลางานเข้าก็อยากจะเป็นแนวทางก็ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไล่วัดฝั่งนี้ดูครับ ผมเชื่อว่าต้องมี C ช็อตแน่นอน เหมือนกับคลิปคลิปก่อนๆ แล้วทุกคนเวลาทักมาถามผมนะไม่ว่าจอกี่นิ้วจอโค้งจออะไรซัมซุงจอ แอล จี จออะไรประมาณนี้โตชิบ้า ลองย้อนดูคลิปผมนะครับ เพราะว่าผมจะมีการลงไว้แล้วพยายามดูเปรียบเทียบบอร์ดนะครับ กับทีคอนก็คือการ์ดจอนะครับ ทีคอนเนี่ยว่า มันเหมือนกันไหม ถ้าเหมือนกันอาจจะใช้เปรียบเทียบกันได้นะครับ แล้วบอร์ดบางตัวต่างรุ่นแต่บอร์ดเดียวกันนะครับ ก็อาจจะเปรียบเทียบกันได้นะครับ ก็ลองดูภาพแล้วกันครับในคลิปครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอวัดสักครู่ครับ ปิดคลิปครับ นี่ครับ เมื่อทำการวัด อาร์ คูณหนึ่งครับ ปรากฏว่าไม่มีตัวไหนช็อตนะครับ นี่แหละครับ ก็คือวัดแล้วไม่มีตัวไหนช็อตเลยครับ นี่คือต้องปิดสายแพรนะครับ ก็คือว่า จอช็อตข้างครับ ซึ่งจะช็อตแบบไหนก็คืออาจจะช็อตตรง ตรง ไอ ซี ตรงนี้ครับ มันจะมี ไอ ซี หนาๆอยู่ครับ นี่ครับ ซึ่งตาเปล่าเราเนี่ยก็จะมองไม่เห็นอยู่ครับเป็นลายเส้นผมเล็กๆครับ เล็กกว่าเส้นผมอีกครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ คือตอนนี้อาจจะปิดสายแพรอาจจะใช้ได้ครับ แต่ว่า พิกเซลความละเอียดหน้าจอจะไม่สมบูรณ์แต่เราก็ต้องยอมรับตรงนั้นนะครับ ดีกว่าเปลี่ยนจอครับ แต่บางร้านก็มีการเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เย็บจอคือเปลี่ยนตรงนี้ไปนะครับ เปลี่ยนไป แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนช็อตนะครับ ตอนนี้คือมันมันโหลดไปครับ แต่วัดตรงนี้มันไม่ช็อตคือ ไฟ วี จี แอล วี จี เอ อะไรที่มันไม่ออก เพราะมันวิ่งมาผ่านตรงนี้ มันจะวิ่งเข้าตรงนี้ครับ เข้าตรงนี้วัดไม่ช็อต แต่มันช็อต อยู่ในตัวตรงนี้ เป็นไปได้ทั้งนั้นครับ ก็หาร้านเย็บจอครับ แต่ความคุ้มค่าก็ลองคุยกันดูครับ มันมีครับ มีหลายร้าน ผมก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อเพราะว่า ส่วนมากเรื่องจอเนี่ยผมจะตีตีคืนถ้ามันเกินสุดวิสัยของผมที่ทำได้นะครับ ลูกค้าบางท่านเข้าใจครับ เวลาทำอะไรผมจะบอกก่อนครับว่า ถ้ามันไม่ได้จริงก็อาจจะจอมืดจอบอดจอสนิทก็คือเรามาการทำการแปลงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ ลองปิดเทปว่าตอนนี้ หาตัวช็อตไม่มีครับ ผมได้ทำการเมื่อกี้สายแพที่ลอยนะครับ ข้างที่ว่ามันเสียครับเนี่ยลอยอยู่ ก็เปิดก็จะเป็นภาพแบบนี้ครับ แต่ถ้าว่าผมว่าสีน้ำเงินก็แล้วแต่นะครับ แต่เวลาเปิดภาพมาถ้ามันมีภาพได้ก็ยังดูได้อยู่ครับ ถ้าไม่ซีเรียสมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดเทปดูครับ ครับ นี่ครับ ผมปิดเรียบร้อยครับ การปิดนะครับก็ ถ้าไม่ใช่ช่างก็จะดูยากนะครับ เดี๋ยว รู้สึกว่าคลิปนี้ผมเคยลงหลายหลายหลายคลิปอยู่นะครับ ลองดูทีคอนแบบนี้ครับ ผมชอบเรียกว่าสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ก็จะมีแหวกแนวตรงนี้ครับ มันมีทั้งโตชิบ้า LG สี่สองสี่สาม ห้าสิบห้านิ้ว ห้าสิบนิ้วก็มีนะครับ หลายยี่ห้อครับที่ใช้นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้สบายเลยครับ เมื่อกี้ที่จริงผมจะปิดตั้งแต่แรกก็ได้ แต่ผม อยากแกะให้วัดดูแต่ พอรู้ว่าการแกะนี่มันยากครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ ก็อาจจะเสี่ยงจอเสียต่อจอแตกนะครับ ดูนะครับ การปิดของผมครับ สังเกตตรงนี้ครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชครับ เนี่ยทุกอย่างที่มีเขียน ผมเคยลงคลิปหลายคลิปมาครับ ไปย้อนดูได้ครับเนี่ยครับ ผมจะกาวโดยที่ผมไม่นั่งมานั่งนับเลยครับ ผมกาวเนี่ย ผมกรีดเอาเลย ที่คลิปชอบพูดว่าไม่เสียเงินสักบาทก็ประมาณนี้ครับเอาลงทุนในนี้หมด นี่ครับ แต่มาถึงร้านผมผมต้องมีค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าค่าอยู่กินนะครับ มันก็เรื่องปกติครับ แต่ว่าไม่แพงครับ ประมาณนี้ครับ ก็คือว่าเรานับว่า วี จี แอล วี จี เอช อะไรอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เรียบ เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า ประมาณนี้ครับ เราก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราก็ปิดประมาณนี้ครับ ซึ่งไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวมาดูก่อนครับว่าใช้ได้หรือเปล่า จอสีน้ำเงินนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสก็ดูต่อได้ครับ เดี๋ยวนะครับ มันปลั๊กจะหลุมหลวมหลุดหลุดครับ โอเคครับ เดี๋ยวหยุดคลิปก่อนดีกว่าครับเดี๋ยว นี่ครับไม่หยุดละมาละ ตอนนี้เป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ผมต้องยึดน็อตตรงนี้ไว้ก่อนนะเพราะว่าการดิ้นของสายแพรครับเดี๋ยวต้องยึดก่อนครับไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาครับขอยึดสักครู่ครับ นี่ครับขันน็อต ล็อกเรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งสอง สามโอเค ดิ้นนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีครับผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ เมื่อกี้ยังดูดีครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแก้ไขแป๊บ ครับ นี่ครับ ผมปิดเรียบร้อยครับการปิดนะครับก็ ถ้าไม่ใช่ช่างก็จะดูยากนะครับ เดี๋ยว รู้สึกว่าคลิปนี้ผมเคยลงหลายหลายหลายคลิปอยู่นะครับลองดูทีคอนแบบนี้ครับผมชอบเรียกว่าสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับก็จะมีแหวกแนวตรงนี้ครับ มันมีทั้งโตชิบ้า LG สี่สองสี่สาม ห้าสิบห้านิ้วห้าสิบนิ้วก็มีนะครับหลายยี่ห้อครับที่ใช้นะครับเอาไปประยุกต์ใช้ได้สบายเลยครับ เมื่อกี้ที่จริงผมจะปิดตั้งแต่แรกก็ได้แต่ผม อยากแกะให้วัดดูแต่ พอรู้ว่าการแกะนี่มันยากครับสำหรับมือใหม่นะครับก็ ก็อาจจะเสี่ยงจอเสียต่อจอแตกนะครับ ดูนะครับ การปิดของผมครับ สังเกตตรงนี้ครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชครับ เนี่ยทุกอย่างที่มีเขียนผมเคยลงคลิปหลายคลิปมาครับไปย้อนดูได้ครับนี่ครับ ผมจะกาวโดยที่ผมไม่นั่งมานั่งนับเลยครับผมกาวเนี่ย ผมกรีดเอาเลย ที่คลิปชอบพูดว่าไม่เสียเงินสักบาทก็ประมาณนี้ครับเอาลงทุนในนี้หมด นี่ครับ แต่มาถึงร้านผมผมต้องมีค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าค่าอยู่กินนะครับมันก็เรื่องปกติครับแต่ว่าไม่แพงครับ ประมาณนี้ครับ ก็คือว่าเรานับว่า วี จี แอล วี จี เอช อะไรอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ยครับ เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า ประมาณนี้ครับ เราก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราก็ปิดประมาณนี้ครับ ซึ่งไปดูคลิปย้อนหลังนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวมาดูก่อนครับว่าใช้ได้หรือเปล่า จอสีน้ำเงินนะครับถ้าไม่ซีเรียสก็ดูต่อได้ครับ เดี๋ยวนะครับมันปลั๊กจะหลวมๆหลุดๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวหยุดคลิปก่อนดีกว่าครับเดี๋ยว นี่ครับไม่หยุดละมาละ ตอนนี้เป็นเงี้ยครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ผมต้องยึดน็อตตรงนี้ไว้ก่อนนะเพราะว่าการดิ้นของสายแพครับเดี๋ยวต้องยึดก่อนครับไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาครับขอยึดสักครู่ครับ นี่ครับขันน็อต ล็อกเรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งสอง สามโอเค ดิ้นนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีครับผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ เมื่อกี้ยังดูดีครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแก้ไขแป๊บ แก้ไขขยับพินมาเพิ่มอีก เส้นหนึ่งครับเดี๋ยว ลองเสียบไปครับ นี่ครับ LG มาแล้วครับ โอเคเดี๋ยวลองเสียบเสาดูครับ